กันพี่ริทมาข้างหน้าเลยครับ มาแล้วครับผม ด้านขวาของทุกคนพี่กันครับ และด้านซ้ายของพวกเรานะครับผมคือพี่ริทครับ นี่วันนี้มาเต็มมาเต็ม สวัสดีครับสวัสดีพี่กันพี่ริทครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เย้
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวก่อนเราเริ่มอย่างอื่นเรา
เขินอ่ะ
ตื่นเต้น
แนะนำตัวกันก่อนดีกว่า แต่ว่า
เอาเหรอ
เราไม่แนะนำตัวธรรมดา
ทำไม
เพิ่งพี่สองคนเล่น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เล่นซีรีส์วายเรื่องนี้เรื่องแรกขอแบบ
ครับ
น้องใหม่ในวงการวายแนะนำตัวแบบน้องใหม่แบบ
มันต้องยังไงอ่ะมันต้องเขาต้องทำยังไงกันอ่ะแนะนำหน่อย
รุ่นพี่โชว์สิ
ยังไงก็ได้ให้คนดูฮอปแบบ
ฮอป
ฮอป
ให้เขาแบบว่าหาคลินิกฟันใกล้ฉัน
คลินิกฟันใกล้ฉัน
ต้องทำไงอ่ะอากัน
เฮ้ยคุณหมดเลย
ต้องทำยังไงวะ เธอทำยังไงอ่ะ
ทำไงให้เขาเหรอ
ทำไงอ่ะ
เอาเป็นตัวเองก็ได้พี่
เหรออ๋อ
ไม่คุณช่วยแบบ
เออไกด์หน่อย
โชว์ให้ดูหน่อยรุ่นพี่ในฐานะเป็นรุ่นพี่
มันต้องทำยังไง เอออ่ะ
สวัสดีครับ ผมเซียนรับบท ตำรวจในวงการครับ
อ่า มันฮอปตรงไหนอ่ะ เราเล่นเราเล่นเออ
เดี๋ยวเขาก็ไปฮอปเองพี่แล้วเขาตัดรันลง TikTok อ่ะ
อ๋อโอเคอ่ะโอเค
แล้วการที่คุณบอกว่าแนะนำตัวแบบซีรีส์วายเนี่ยคุณช่วยดูแบบแฟนคลับพวกเราที่
ครับ
เขาก็ไม่รู้ว่ามันต้องฮอปจังหวะไหนกัน
เออ
นี่ก็น้องใหม่หมดทุกคนครับ
อ่า
ฝากเนื้อฝากตัวแบบว่าเป็นแฟนคลับที่เข้าสู่วงการวายนะครับ
เราสู่วงการวายนะ ซีรีส์วายนะไม่ใช่หัวใจวายนะ ฮะ
มีโรงพยาบาลใกล้ฉันอยู่แล้วตอนนี้
วายแค่ฉันนะวายคนละแบบนะ
เอาแบบปกติดีกว่า
อ่ะโอเคครับสวัสดีครับน้องฤทธิ์นะครับรับบทเป็นชุนนะครับ
ครับผม ฮอปอ่ะน้องฤทธิ์
ใช่ครับนักแสดงหน้าใหม่ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับผมสวัสดีครับน้องกันนะครับผมรับบทเป็นชนแดนนะครับ ครัวชนแดนเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม
อ่า
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
ครับ
เชิญแดน
ไทยเฟสแล้วเนี่ย
ชนแดนชนแดน
ครับ ก็ถือว่าได้แนะนำตัวคู่ข้าวใหม่ปลามันของวงการวายเลย
เข้าใหม่ประมาณนั้น
ข้าวใหม่ปลามัน
ยังไม่ทันมีบทลงเอยกันเลยนะในเรื่องอ่ะ
เราไปแล้วให้คนฮอปกันเล่นๆก่อน
ยังเลยนะ อ๋อฮอปเล่นๆ
ฮอปเล่นๆก่อนโอเค
เออ
ยังไงเดี๋ยวขอสัมภาษณ์เล่นๆสัมภาษณ์กันเล่นๆไม่จริงจัง
ได้ครับ โอเคครับ
ครับ
เพราะวันนี้เรามาดูกันแบบเหมือนญาติครอบครัวของกลาง
เออนะสายตาผมโฟกัสไปที่น้องเบล
ไม่ไหวแล้ว น้องเอแล้ว
เขานั่งไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
คือมี 2ตัวถ้าเกิดนั่งได้ก็คืออยากนั่งท่านี้เหมือนกันดูออกเลย
ดู
เราบีไม่ไหวแล้ว
น้อง น้องดูลำบากเออ น้องยืนเถอะ เออได้อยู่เนาะโอเคครับต่อครับ
ครับโอเค โอเค ระหว่างที่ถ่ายทำคือมันตลกมาก มีซีนไหนหรือฉากไหนที่แบบพี่ทั้งสองคนประทับใจไหมครับ
พี่ไม่ตลกนะจริงๆพี่ก็
เอาพี่ซีเรียส
จริงๆซีเรียสแล้วเนี่ย
โห
อ๋อ
ผมไม่อยากใช้คำไม่สุภาพกับคุณ แต่ว่าเด็กๆซีรีส์วายเยอะครับแฟนคลับเยอะ
อ๋อครับ
อ่า
คุณน่ะตัวตลกเลยครับ คุณตัวขำผมเลยครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เออคือจริงๆแล้วคือบทเราอ่ะจริงๆเขาก็ไม่ได้เขียนให้ตลกเนาะถูกปะเรื่องเราจริงๆก็เป็นเรื่อง
ใช่ ค่อนข้างซีเรียส
เลย
เลย
คือจากนิยายที่คุณหมอเขียนเอาไว้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ว่า
แต่พอเลือกนักแสดงปุ๊บ
มันก็คือมาด้วยจิตวิญญาณ
อ่า
ที่เราแบบอาจจะแบบสอดแทรกอะไรบางอย่างเข้าไปให้มัน
โอ้สอนเยอะเลยครับ
มีกิมมิคอยู่ในนั้นบ้างแล้วก็ไม่ได้คาดตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าจะทำให้ทุกซีนออกมาเป็น
comedy
comedy นะแต่ว่าในหลายๆอย่างมันจะมีกลิ่น comedy ของมันเองด้วยจากตัวเนื้อเรื่องจากตัวพวกเขาเรียกนะความคิดของตัวละครอะไรต่างๆที่มันจะแบบ
ใช่ครับ
comedy ไปในตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วพอเราดูไปดูมาอ้าว กลายเป็นแทบจะเป็นอะไรนะซีรีส์วายตลก
เหมือนซิทคอมนะ
เป็นซิทคอมวายเป็นซิทคอมวายไม่ใช่ซีรีส์วายตอนนี้
ซิทคอมเรา เป็นซิทคอมไปแล้ว
แต่จริงๆก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนคาดหวังมันต้องตลกทุกฉากเพราะว่าความตลกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ อ่า
คือวันนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบดูแบบว่าความเป็นชุนความเป็นชนแดนความเป็นแบบตัว
อ่า
ใช่
ละครทุกตัวที่แบบค่อยๆตามเรื่องไปด้วยกันอะไรเงี้ยฮะ
อย่าคาดหวังนะถ้าคาดหวังมันจะผิดหวังได้
ใช่ใช่
เรียกว่าครบรสดีกว่า
นี่ถ้าคุณไปปูว่าโอ้ยอีนี้ตลกมากเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรเหยินรอแล้ว
ครบรถ
ถ้ามันตลกขึ้นมานี่ผมแบบ เสีย self เลยนะ
แต่ว่ามันตลกจริงๆเพราะการได้ดู EP 2แล้ว
ดูแล้วเหรอ
ดูแล้วดูแล้ว
จริงเหรอ
เราต้องทำการบ้านมาผมเป็นพิธีกรพี่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมเรายังไม่ได้ดูวะ
อ้าวคุณไม่ทำการบ้านไง
ก็นี่ไงเรามาดูพร้อมกันมาดูพร้อมกัน
อ๋อเราไปดูพร้อมกันใช่ไหม
แต่วันนี้ครับไม่น่าเชื่อว่าเขามีเพลงประกอบละครใช่ไหมฮะ
ฮะ
พวกคุณจะไม่ได้ฟังนะครับผม
แค่บอกเฉยๆว่ามีเพลงไปฟังได้
โอเค เดี๋ยวไปฟังใครอยากฟังต้นฉบับอยากฟังต้นฉบับไหมฮะ ไปเปิด YouTube ฟัง คุณอย่าได้คาดหวังว่า
เพราะว่าตอนนี้ซีรีส์เราอ่ะมีเพลงประกอบละครเรื่องเดียวเอ้ยเพลงเดียว
เพลงเดียว
ของคุณอ่ะ
อยากจะมีแค่ฉันและเธออยู่ด้วยกันจะสุขแก่แต่เรื่องราวดีๆมันยังเป็นเธอเสมอให้ยิ้มได้ทุกวันต่อนี่ต่อ
เฮ้ยแล้วนะ แล้วนะ โทษนะโทษนะเอาเพลงกูไปเลย ฮะร้องดีกว่าต้นฉบับอีกนี่ก็ร้องดีกว่านี่ก็ท่าเต้นอีก
นิดนึง
นี่เขาคิดท่าเต้นให้พวกเรานะ
เขามีท่าเต้นด้วย
ใช่ครับ
ขอดูท่าเต้นหน่อยเดี๋ยวริทร้องเดี๋ยวคุณเต้น
ได้ครับ
ริทโชว์ไป
ฮะอะไรนะ
ริทร้องด้วยเขาอยากฟัง
ไม่รู้หรอว่า ไม่ใช่ตอนที่มันอัดน่ะเขาช่วยจูนเสียงให้เยอะเลย ยังไม่ได้จูนมา
คุณอย่าคิดว่าคนดูเขาไม่รู้เขารู้อยู่แล้วแต่แค่อยากฟังสดๆเขาแบบ one two three
อยากจะมีแค่ฉันและเธอ อยู่ด้วยกัน just together เรื่องราวดีๆมันยังเป็นเธอเสมอให้ยิ้มได้ทุกวัน อยากจะขอแค่เธอเท่านี
เท่านี้
้ ไม่มากกว่านั้นเพราะการมีเรา
มีเรา
มีเธอให้รักฉันก็ไม่ต้องการอะไร โอ้ย นี่ขนาดเต้นแบบบีบไมค์นะเนี่ย
น่ารัก
อ่ะ
นอกจากเพลงดีแล้วท่าเต้นก็ดีด้วยครับพี่ครับ
ดีด้วย
ดีด้วย
อันนี้เธออวยตัวเองจ้ะ
อ๋อโอเค
ใช
ให้คน่อื่นพูดดีกว่าครับใช่โอเค
ถูกต้องนะแต่ว่าเดี๋ยวก็มีเพลงเขานะ
อ๋อ
ไม่อยาก spoil นะ
ไม่อยาก spoil อันนี้
แต่ว่าฟังมาในห้องแต่งตัวเมื่อกี้
เป็นยังไงครับ
โอ้โห เหมือนเพลงซึมเศร้ากับเพลง
คุณช่วยกันผลักดันซีรีส์ เรานี่ผมยังส่งเสริมเพลงคุณเลย
ไม่เพลงคุณมันเป็นแบบมันขับอารมณ์ออกมาไง เพราะว่าในเรื่องคุณอะจริงๆ
ขับอารมณ์
<laughs> เข้าใจว่าอะไรวะ emotion ภายในอ่ะ
ใช่
แบบมีการแบบมีเพลงเขาจะมีความรู้สึกมากขึ้น
ของเราเป็นแบบน่ารักน่ารัก
ใช่ของเรา
ใช่เป็นของเขาเป็นแบบแห้งๆเป็นแบบร้องแบบเสียงแห้งๆแต่ผมจะเริ่มขับอารมณ์ขึ้นมากขึ้นแล้ว
ของเราก็จะ อ่า
เริ่มฉ่ำแล้ว
และเพลงเขามันจะเริ่มมีแบบมีจิตวิญญาณของคนที่แบบกำลังจะต้องจากกัน
อ๋
เฮ้ย sample ไหม sample
spoil ไม่
อ
ไหม
ได้ spoil เอ้ย
เฮ้ย spoil
ได้ไหม
สักท่อนได้ไหม
เอาเถอะหน้า
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวคนเอาไปร้องตามแล้วเอาไปออก MP3 ขึ้นมาทำไงอ่ะ
มึงเขาร้องตามก็บุญแล้ว เอาไปเถอะ
อ่ะ spoil นิดนึง spoil นิดนึง
ใช่
กล้องตั้งกันเชียวแหละ
อยากใช้ทุกเวลา ต่อไปจากนี้ เพื่อรักเธอทุกนาทีของหัวใจ กว่าที่จะหาเธอจนเจอ เมื่อฉันได้พบเธอ ไม่อยากปล่อยเวลาให้หมุนไป หากฉันมีเวลาไม่นานจากนี้
มาร้องเพลงเลย
อยากใช้ทุกนาที กับเธอได้ไหม หากวันพรุ่งนี้ไม่เหมือนเดิม ไม่เป็นไรเลย แค่อยากให้ได้เจอได้รักเธอ แค่นี้ก็สุขใจ
ประมาณนี้ครับผม
เออขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ตอนท้ายลืมนิดนึง
อันนี้นี่คือท่อนฮุกนะ ท่อนฮุกมึงยาวทั้งเพลง
ยาวกว่าทั้งเพลง
มันต้องเล่าให้รู้ความรู้สึกไงว่าตอนที่
อ่า
ชุนกับชนแดงเขาเริ่มแบบมีความรู้สึกกันแล้ว
แต่ว่าพอนะนี่ฟังแล้วคือแบบดิ่งนะเนี่ย
ดิ่งเลย
ดิ่ง ดิ่งว่า
พี่ใกล้ฉันเลยพี่
ดิ่งว่า ทำไมเพลงกูถึงปีวะ
เราเล่นเราเล่นคนละ
คนละสไตล์คนละ feel
feel คนละ feel คนละ feel
ครับผม
ใช่
สนใจเอาท่าเต้นได้ไหมพี่
โอ้ยากเลยครับผม ให้มันได้ซื้อของเขาดีแล้ว
อ๋อโอเคเอาแค่ร้องอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเป็นซีรีส์วาย
ครับ
ทุกคนก็น่าจะคาดหวังฉาก NC มีไหมครับพี่
NC
NC
ก็มีนะครับ
ครบเนี่ยครบ ครบแล้ว ครบ
คือ เล่าอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอานะ
เออไม่เอา
ก็ NC ก็มีครับ
มี
ใช่ไหมแต่ NC จะไม่ได้ on อยู่ในช่องวันใช่ไหมฮะใช่ไหมในช่องวัน
ไม่ได้ on ทั้งช่องวันไม่ได้ on ทั้งแอป oneD อยู่ใต้ดินนะเป็นเวอร์ชันใต้ดิน รอเล่นรอเล่นรอเล่น
รอติดตามใช่ครับ
ใช่แต่ว่ามี NC เหมือนกัน
มีใช่ไหม
แต่ NC เราอ่ะจะไม่เหมือนใคร
อ่า
ปกติ NC เขาก็จะเข้าไปดูฉากแบบว่า
แบบ
ยังไง
เออ ชีเซอร์ชีเซอร์
อะไรคุณทำอะไร
ชีเซอร์
ทีแกสนิทสดิ้งใช่ละ
เดี๋ยวพอหลังกล้อง
โหบัวบับบัวบับ
อ่ะต่อ
งาม
ต่อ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  เรือคว่ำได้เลยนะเรือ คว่ำเรือได้เลยนะ
ความเรือจำได้ไหมแต่ก่อนเริ่มเรื่องเนี้ย
ครับ
เราบอกแล้วว่าใครที่มันเอาเรือมาเทียบท่านะ
ใช่
ก็คือคว่ำเรือทิ้งได้รอเลย
ไปเลย
ทุกคนเห็นหรือยังซีรีส์มานะฮะ
เออ
อันนี้คือแค่ EP 1นะ
เป็นไงครับ
เรือกำลังจะจอดแล้ว เรือกำลังจะจอดแล้วเดี๋ยวอีกวันนี้ที่ทุกคนจะได้
EP 1 จะจอด
วันเนี้ย
ดูกันอ่ะ มันคือ
แบบกำลังจะพายนะ
ที่ ใช่
อยู่ๆพายแม่งหล่นน้ำไปเลย
ไปต่อไม่ได้แล้ว
ไปต่อไม่ได้แล้วแม่งต้องเอามือกวักเนี้ย
พี่ก็พูดไปมันได้อยู่
เอาตัวรอดกันไปเอง
มันได้อยู่
มันได้อยู่
มันจะมีอยู่ในนั้นครับมันจะมีอยู่ในนั้นขอแค่ทุกคน
ครับ เปิดใจ
ลืมภาพที่เรานั่งคุยกันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ครับ แล้วก็พยายาม
ให้ไปมองตัวละครตรงนั้น
อย่าคิดว่าเป็นการเดนลิสแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันจะกั้นขำกันยังไงผมรู้ว่าคนชอบแบบคิดว่ามันเล่นกันได้ยังไงแบบกั้นขำกันได้ยังไงเราเป็นตัวละครแล้วลองแบบเปิดใจเชื่อว่านี่คือชุน เป็นอะไรนะมนุษย์ต่างดาวใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่วิศวกร
มึงเล่นเรื่องนี้ปะเนี่ย
พูดดีๆวิศวกรต่างดาว
วิศวกร
วิศวกร
ต่างดาว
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 ดาว
ขอโทษครับพูดไม่ถูกเลย
วิศวกรต่างดาวแล้วก็ชนแดงก็เป็นแบบเป็นพ่อครัวที่แบบทำอาหารให้ทุกคนได้ทานอะไรเงี้ย แล้วก็วันนี้โอ้โหบอกว่าลูกค้าของชนแดนที่แต่ละคนนี่คือปวดหัวมาก EP นี้คือได้รู้กัน
ได้รู้กันว่าลูกค้าชนแดนเป็นใครบ้าง
ใช่ครับ
แต่ว่าเขาบอกมาว่าฉาก NC เนี่ยมี keyword สั้นๆให้ทุกคนติดตามดูใน8ตอนเนี่ยจะมีอยู่ keyword คำว่าต้มชุนนะครับผม ต้มชุนรู้ไหมฮะ
ไปโดน
ต้มก็คือแกงนั่นแหละ
แกงนั่นแหละ
ฉันโดนแกงแน่นอน
แต่เป็นฉาก NC ถ้าทุกคนอยากรู้นะครับต้องติดตามนะครับใน8ตอนนี้มีฉาก NC ที่มีไฮไลท์
สรุปมันต้องดูที่ไหน NC เนี่ยต้องดูที่ไหนเธอรู้ยัง วันดีป่ะใช่ไหมวันดีใช่ไหม
วันดี วันดีก็มี
แล้ววันดี
ใช่ไหมดู EP
uncut เลยยาว
1มี NC ANC ยัง EP 1
ๆยังไม่มี
ยังแล้วมันจะมีเมื่อไหร่ฮะ
อันนี้ต้องถามโปรดิวเซอร์
อ๋อมี NC ด้วยเหรอนี่เราไม่เคยมี NC กันเลย
มี NC ค่ะ
NC คืออะไร
เรื่องเรามี
NC คืออะไร
โอ้โหตาเรา ไม่อยากคุยกับแบบพวกลุงอ่ะ
โหลุง
รู้
มึงเงินลุงกับกูเยอะไปต่างประเทศได้ซื้อเสื้อโปโล ช้อปปิ้งเสื้อผ้าสมัยอยากแบบให้ทุกคนได้รู้ว่าวัยรุ่นบ้าใส่โปโลเหมือนมึงแบบเตรียมเป็นคุณหมออยู่ตลอดเวลา
NC คือ No Children จริงๆมันคือฉากที่แบบว่าไม่สามารถ on air ตามปกติได้
ครับ
ใช่
มันอาจจะเป็นฉากที่อย่างเช่นมี ฉาก love scene อะไรเงี้ย
ซดก๋วยเตี๋ยว
love scene โซยก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่าง
ซอยก๋วยเตี๋ยว
แต่ของเราจะเป็น NC ที่ลองดูว่าแบบมันจะเป็น love scene หรือเปล่า
อ่า
ครับ
หรือ love scene แบบเราจะเป็นยังไงมันจะดุเดือดแค่ไหน
โอเคครับ
เฮ้ย
ทุกคนบอกว่ามาเมื่อไหร่บอกด้วยจะได้ปิดฉาก ทนดูไม่ได้จริงๆ
ดีไม่ดีไม้พายที่ลอยไปเอ้ยจมไปอาจจะลอยขึ้นมา
อ่า
ไปต่อได้แล้วคราวนี้
ไปงมขึ้นมาใหม่
งมขึ้นมาใหม่ โอเค
โอเคครับ ตอนนี้ก็ผมว่าโฆษณาน่าจะพอดีแล้วนะ
พอดีแล้วครับ
หนังเริ่มเข้าได้แล้ว
เริ่มเข้าแล้วถึงเวลาแล้วครับ
ตอนนี้ป๊อปคอร์นทุกคนน่าจะทานกันหมดแล้วนะป๊อปคอร์น
โอเคครับขอบคุณพี่กันพี่ริทมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเชิญ standby ได้เลยครับผม ต่อไปนะครับผมเราก็จะถึงเวลาที่เราจะได้มาดู